เมนูนี้ก็จะเป๋นกับแกล้มตี้เด็ดตี้สุดของคนเหนือก็ว่าได้ เอากิ๋นกู้กับไอ้ขาว มันตึงเข้ากั๋นดีขนาด คนเหนือก็จะเรียกเมนูนี้ว่ายำผักกาดส้ม หรือว่ายำผักกาดดอง บ่แน่ใจ๋ว่าผักกาดส้ม หรือว่าผักกาดดองจะมีแค่เฉพาะภาคเหนือก่อ ถ้าบ้านไหนมีหรือว่าภาคไหนมี มาลองทำสูตรนี้ผ่อ รับรองได้เลยว่าอร่อยสุดๆ มาดูน้ำพริกตี้เฮาจะเอาใส่ยำผักกาดส้ม หรือว่ายำผักกาดดองกั๋น ก่อนอื่นเฮาจะต้องเอาพริกแห้งมาผิงไฟ ใผตี้บ่มีเวลาดังไฟก็ใจ๊เป๋นเต๋าแก๊สก็ได้ ส่วนข่าเฮาจะใจ๊เป๋นข่าสด เฮาก็จะเอามาซอยหื้อมันบางๆ เวลาตี้เฮามาต๋ำมันจะได้แหลวหรือว่าละเอียดง่าย พอผิงพริกหรือว่าจี่พริกเสร็จ เฮาก็จะเอามาต๋ำ ต๋ำหื้อมันแหลวๆ พอแหลวแล้วก็ใส่ข่า และก็ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋น พอเข้ากั๋นแล้วก็ใส่หอมขาวหรือว่ากระเทียม ต๋ำหื้อทุกอย่างมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋นแถมกำ แล้วก็ก้อยปรุงรส ตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือผงคอแห้งก๋าถ้วยแดง ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย และก็ใส่น้ำป๋าลงไปแหมน้อย บ่ดีใส่นักเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม และก็นุ่นนี่นุ่นนี่ หรือว่าโกนหื้อมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋น แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ น้ำพริกยำผักกาดส้ม หรือว่ายำผักกาดดอง ตี้บอกว่าจะไปใส่น้ำป๋านักเกินไป ก็เพราะว่าเวลาตี้เฮาไปยำมันจะมีน้ำดองของผักกาดส้มอยู่ มันก็จะมีทั้งความส้ม หรือว่าความเปรี้ยว แล้วก็ความเค็มปะปนกั๋น เดี๋ยวถ้ามันขาดความเค็ม เฮาก็ก้อยใส่ทีหลังเอา ส่วนเครื่องตี้เฮาจะใส่ลงไปตวยก็จะมีจักไคร้ หรือว่าตะไคร้ซอย เฮาจะต้องซอยหื้อมันบางเต้าตี้จะบางได้นะครับ และก็จะมีแหมอย่างนึ่งก็คือบะเขือ ถ้าได้เป๋นบะเขือแจ้นี่นะ มันตึงเหมาะขนาด เฮาก็จะเอามาซอยหื้อมันเป๋นบางๆ เหมือนกั๋น บ่ดีซอยเป๋นโคบเป๋นคาบเน่อ ผักกาดส้ม หรือว่าผักกาดดองของคนเหนือ เปิ้นก็จะใส่ถุงแบบอี้ ราคาก็อยู่ตี้ 15 ถึง 20 บาท น้ำผักกาดดองเฮาจะบ่เอาขว้างนะครับ เฮาจะเอามาทำเป๋นน้ำยำ รสชาติก็จะมีความส้ม หรือว่าเปรี้ยว แล้วก็ปนเค็มน้อยๆ พอเทน้ำเสร็จ เฮาก็จะเอามาหั่น หรือว่าซอยหื้อมันเป๋นตี๋นเป๋นตอนมอกปอแฮปอดี ใผจะหั่นตี๋นน้อยก็ได้ ตี๋นใหญ่ก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบ ผักกาดเกมนี่ก็สามารถเอาไปทำได้หลายเมนูนะครับ บ่ว่าจะเป๋นผัดใส่ไข่ ใส่วุ้นเส้น ก็ว่าเอาไปต้มใส่กระดูกหมู มันตึงเหมาะกำแล้ว พอหั่นเสร็จ เฮาก็มายำกั๋นเลยนะครับ เอาน้ำพริกตี้เฮาต๋ำไว้มาใส่ในน้ำผักกาดดอง แล้วก็แต้ว หรือว่าโกนหื้อน้ำพริกมันแตกตั๋ว พริกนี่ได้จะเผ็ดนักแกนะครับ สีน้ำปอแดงปะลึ่ง ระหว่างตี้โกนนี่ก็ส้มปากปัด ใส่ไอ้ขาวหื้อสักโบก มันตึงเหมาะกำแล้ว โกนเข้ากั๋นแล้วก็มาจิมผ่อว่ารสชาติมันเป๋นอย่างใด ถ้ามักอย่างใดขาดอะหยังก็เติม จับปากละบ่ เฮาก็จะเอาจักไคร้ หรือว่าตะไคร้ บะเขือ แล้วก็ผักกาดส้ม หรือว่าผักกาดดองตี้เฮาซอยไว้ใส่ โดยส่วนตั๋วแล้วจะเป๋นคนตี้มักกิ๋นเผ็ด เฮาก็จะเอาพริกตี้เฮาต๋ำไว้มาเพิ่มใส่หื้อสักหน้อย ใผตี้บ่มักกิ๋นเผ็ดก็บ่ต้องใส่นักอย่างอี้ปะล้ำปะเหลือ ใส่มอกปอแฮปอดี เอาตั๋วเก่ากิ๋นได้ว่า แล้วก็โกนหื้อมันเข้ากั๋น มันตึงส้มปากแต๊ๆ ทุกคน ใผตี้ผ่อมาเถิงต๋อนนี้ ถ้าบ่ส้มปากตวยนี่นะ บ่ใจ้ลายแล้วเน่อ เป๋นใดพ่อง หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อครับ เวลาตี้เฮาเยียะยำผักกาดส้ม หรือว่ายำผักกาดดอง มันจะต้องเยียะอย่างอี้นะครับ มันถึงจะสะใจ๋ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย หน้าต๋ามันตึงน่ากิ๋นสุดๆ กิ๋นต๋อนเมื่อตอน แล้วก็แดดฮ้อนๆ มันเป๋นอะหยังตี้เปิง แล้วก็เข้ากั๋นสุดๆ แล้วก็เอาป๋าจี่มาแอมแหมสักหน้อย มันตึงอย่างคือ มาครับ มากิ๋นยำผักกาดส้ม หรือว่ายำผักกาดดองตวยกั๋น ใผตี้ส้มปากก็ขะใจ๋ไปเซาะซื้อผักกาดดอง แล้วก็เอามายำเลยเน่อ